คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับหนูอีกเช่นเคยร่วมกับช่อง ซาจิชาแนล V.2 นะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเกมเพนกวินนะทุกคน เพนกวินทุบน้ำแข็งนะ วันนี้ก็มาดูวันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน เออ เสียไปแล้ววันนี้กลับมาแปะ ก็เลยต้องเอาทุนเดิมทุกคนเพื่อจะเอากำไรกับกับเพนกวินเรานะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็มาเอาเป็น ก็มาเอาใจช่วยของ เอามา เอ้ย ก็มาเอาใจช่วยหนูด้วยนะทุกคนให้สำเร็จ เออ ก็ไม่รอช้าเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ทุนพันห้าทุกคน เราขอเริ่มเบ็ดที่สามสิบ เอ้ย สิบก่อนแล้วกัน ว้าวไปหนึ่ง ยังว้าวอีกหนึ่ง ยังว้าวอีก เฮ้ย เฮ้ย ไม่จ่ายเลยว่ะ ยังไง สอง สี่ หก เจ็ด อุ้ย ไหลไหม อีกสอง อีกสอง อุ้ย สวย จัดไปทุกคน ไม่คิดว่ามันจะเข้าเร็วขนาดนี้นะ ไหลๆไปลูก ไหลๆไปลูก อุ้ย สวย เอาไป ตัวสีฟ้าจะเป็นตัวคูณนะทุกคน แล้วก็ตัวสีม่วงคือ ฟรีสปิน จัดไปลูก หกสิบ มาอีกหกตัว อีกสี่ตัวมา เฮ้ย สวย มาห้าเลย ขอสี่มาห้านะทุกคน เลิศ บวกมาอีกหนึ่งฟรีสปินนะ เอ้ย ใจเย็นๆลูก โอ้โห ก็จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ก็ได้มาสามร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่าเร็วนะ แต่ก็มันไม่ค่อยโบบะเท่าไหร่นะทุกคน รู้สึกว่ามันยังต้องแตกเยอะกว่านี้นะ แล้วก็เพิ่มเบ็ดไปเลยทุกคน เบ็ดสามสิบนะ เฮ้ย มาหน่อยลูก เฮ้ย เออ โอ้โห ยี่สิบสี่ กลับมาเท่าทุนน่ะทุกคน โทโบแล้วกัน ยังไง โอ้ย ไม่ไหลว่ะ หกสิบ สอง เอ้ย ไหลๆไป โอ้โห ทุกคน เหมือนกักเลยว่ะ สวย จัดไป ไหลไปลูก เอ้ย นิดเดียว ไหลไป เหลืออีกสาม โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ จัดไปลูก เจ็ดห้าสิบ โอ้โห เข้ายากเหมือนกันนะ คือจะบอกเทคนิคเกมนี้นะทุกคนว่าให้เปิดเทอร์โบ แล้วก็สลับ bet นะทุกคน เปิดบ้างปิดบ้างนะเทอร์โบอ่ะ ก็ดูอะว่าถ้ามันไม่ตายก็ปิดไปเถอะ ยังไง เอ้ย ไหลไปลูก อีกสามอัน โอ้โห ทุบน้ำแข็งไม่แตก ยังไง พอขึ้นเป็นห้าสิบก็จะมาตัวเคตลอดเลยนะ ยังไง โอ้โห ไม่ไหล ไหลไหม โอ้โห ทุกคน เหมือนมันกัก กักอีกแล้วเหรอ โอ้โห มา ไหลไปลูก โอ้โห ไม่ไหลทุกคน เริ่มหัวร้อนแล้วนะ คืออะไรก่อนพีจี มาหน่อย เที่ยวอ่ะ โอ้โหย โอ้ยตกไปแปดแปด สองแปดแปด ไหลไปลูก อีกสาม เอ้ยหกร้อยปลามือ ปลาหมึกมาช่วยชีวิตทุกคน ปลาหมึกมาช่วยชีวิตเอาไว้นะจ๊ะ เลิศ เฮ้ย ใจเย็นๆ โอ้โห จัดไปลูก จัดไป เอ้ย สวย เอาไป ไหลไหลไปไหลไหลไป เออ ไหลไปลูก สองร้อยหกสิบแปด ถือว่าโอเคทุกคนบวกมาอีกหนึ่งฟรีสปินนะ ขอตัวเดียว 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 สวย คูณสาม คูณสามมา รอบนี้ขอตัวสีม่วงนะลูก ตัวสีม่วง เอ้ย จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนมาคูณสาม ขาดอีกเท่าไหร่วะ อีก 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 สองร้อยกว่าบาททุกคน อ่ะ ให้มันเหลือสักหนึ่งพันนะกันนะ เขาต่อไหม เขาต่อก็ดีนะ ไหลไปลูก อีกสาม โอ้ย คิดว่าจะเข้าต่อ เร็วๆ ขอทุนกลับ ขอทุนกลับ ขอทุนกลับหน่อย เร็ว มา โอ้ย เอ เก้า ยังไง อุ้ยสามร้อยหกสิบ เลิศ เลิศ โอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห สองพันแล้วทุกคน เฮ้ย มาตัวเพลงทั้งนั้นเลยนะ โอ้ย ไหลไป จัดไป จัดไปทุกคน ไม่กล้าพูดเสียงดังนะ กลัวข้างบ้านทุบหัวนะทุกคน โอ้ย เก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็โอเคทุกคน ก็อย่างน้อยเราก็ไม่เสียนะจ๊ะ เราก็ได้ทุนกลับมาก็ไม่เป็นไรทุกคน happy เพราะเกือบจะหมดไม่รู้กี่สิบรอบนะ เอ้ย สุดท้ายมันก็พีคขึ้นมาทุกคนกลับมาสองพันนะ กำไรคือแบบห้าร้อยกรุบกรุบ ห้าร้อยกรุบกรุบ ก็ได้กินชาบูอ่ะทุกคน เออ หัวสี่เก้าเก้า ได้เนาะ อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า